เพื่อนรักจ๋าหมุดขึ้นหรือยังจ๋าแล้วก็รหัสขึ้นหรือยังจ๋าแจ้งกันนิดนึงนะคะคุยกันหน่อยนะจ๊ะ พูดคุยกันพี่ขอน้ำมาเติมเองตรงนี้เลยค่ะวางตรงนี้เลย เซตนี้ทั้งเซตนะคะ150 บาทค่ะ เซตนี้ทั้งเซตนะคะ150 บาทค่ะ เพื่อนรักจ๋าเซตนี้ทั้งเซต150 บาท ให้ไวนะคะ เขียงนี้เขียงนี้1ชิ้นที่2คือมีดชิ้นที่3คือมีดชิ้นที่4นะคะ คือมีดอันนี้ ชิ้นที่5ที่ปอกชิ้นที่6นะคะทัพพีนะคะทั้งหมดนี้6ชิ้นนะคะ150 บาทส่งฟรีให้ลูกค้าพิมพ์ GD 21 150 บาทไม่เสียค่าจัดส่งนะคะคุณลูกค้ากดคำว่าซื้อนะคะใน142เซตแล้วค่ะและในขายทุกอย่างนะคะไปกันที่เกือบ500เซตแล้วค่ะจัดไปค่ะน้องพูดกับพี่หน่อยนะลูกยอดนะลูกยอดนะพูดกันหน่อยนะ จ้า ลูกค้าจ๋า หม้อค่ะ5 ใบ5 ใบ GD 21จะหมดไหมจ๊ะลูก สถานการณ์เป็นยังไงบ้างจ๊ะ GD 21 TikTok ขายทุกอย่างไป500 TikTok เท่าไหร่จ๊ะ50 ชิ้นค่ะ เซตแบบนี้กดซื้อได้เลยค่ะ เซตมีดอย่างนี้กดซื้อได้เลยค่ะ เพื่อนรัก หม้อตัวนี้150เซตใช่ไหมลูก เพื่อนรัก ขายทุกอย่าง600เซตค่ะ GD 21เพื่อนรักจ๋าหม้อแขก1ใบ2ใบ นะคะ3ใบ4ใบ5ใบได้หมดนี่เลยค่ะปกติเนี่ยคิดกันง่ายๆใบละ100อ่ะถูกๆเลยใบนี้ไม่100แน่นอนใบนี้มี150ใบนี้100 200 300 400 500ก็คือ500 บาท5ใบคือ500 บาทเพื่อนรักจ๋า5ใบคือ500 บาท5ใบคือ500 บาทราคาค่ะ ดึงให้พี่หน่อย599ก็ตบมือให้เขาค่ะ เขาขายเก่งก็ตบมือให้เขาส่วนเราค่ะจัดให้เพื่อนในราคา188 บาทคุณภาพโคตรดีค่ะ188 บาท5ใบค่ะส่งฟรี GD 28 TikTok กดคำว่าซื้อค่ะ 188 บาทค่ะ หมดนี่เลย เซ็ตหม้อ5ใบค่ะ เซ็ตหม้อ5ใบค่ะ เซ็ตหม้อ5ใบ รหัสขึ้นแล้วบอกด้วยจ้า อะไรนะลูก คุยกับใคร อะไรนะ หมุดขึ้นแล้วค่ะ หมุดขึ้นแล้วนะคะ กดซื้อได้เลยนะคะ188 บาท GD 28ค่ะ จัดไปนะคะ ตามมากันที่ ปรับผ้านุ่มไฟลายค่ะ GD 28หม้อ20หม้อ GD 28 188 บาท นะคะ และเพื่อนคนไหนที่ love มีดเซ็ตเมื่อกี้คือ GD อะไรนะ21ปะ21เนาะ